สวัสดีครับผมที่นี่คือร้านบ้านหมากม่วงที่เขาใหญ่นะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะฮะตามไปดูพร้อมๆกันกับโต๊ะครับผมไปครับผม
أنا أنا أنا
ข้างหลังก็จะเป็นร้านนะครับ เนี่ยทางเข้าร้านนะฮะโอเคครับผมตามมาครับผม
ثاني غيرك انت في خيالي، صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني خير. ما في أحد داري باللي بيننا، we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستني اليوم اللي تقول لا لا تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 خيالي خيالي.
บรรยากาศในร้านนะครับ บ้านหมากม่วงนะครับข้างบนอันนี้ชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นที่นั่งนะครับ มี ระเบียงข้างนอกด้วยนะฮะในโซนข้างนอกมีระเบียงให้ได้นั่งชมวิวบรรยากาศ ภูเขานะครับจะมีข้างล่างก็จะเป็นโซนนั่งด้วยแล้วก็จะมีสวนมะม่วงติดริมเขานะครับเนี่ยโอ้โต๊ะนี้มัน น่าสนใจมากเลยนะครับ โต๊ะนี้เป็นเป็นเรือนะครับเนี่ย โต๊ะเป็นเรือเลย ทำเป็นเรือ ทำเป็นเรือเลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีแบบเป็นบาร์นะครับให้ได้นั่งนะฮะ นั่งติดหน้าต่างนะครับชมบรรยากาศ สวนมะม่วงติด ตีนเขาเลยนะครับแน่เขานะฮะ
ما تبغي غيري أنا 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 خيالي خيالي.
ฝั่งนี้ก็จะ เป็นห้องอีกห้องหนึ่งข้างบนนะครับ มีอีกโซนหนึ่งเป็นห้อง โอ้โหมีห้องน้ำด้วยข้างบนนะ นี่ บรรยากาศดีมากนะครับ เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะแล้วก็ระเบียงข้างนอกด้วยกันนะฮะเดี๋ยวโต๊ะจะพาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะ ติดริมเขาเช่นกันนะครับ ดูสิครับบรรยากาศดีมากเลยนะฮะ วันนี้ถือว่าอากาศดีด้วยนะครับวันนี้นะครับอากาศไม่ร้อน ลมเย็นสบาย
We keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستنية اليوم اللي تقول لا لا تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 خيالي خيالي خيالي.
خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني.
วิวดีมากนะฮะ สวยมากนะฮะ ข้างล่างนะครับผมก็จะเป็น สวนมะม่วงนะครับ เนี่ยครับสวนมะม่วง ก็จะมี ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็น สวนกาแฟนะครับ เขายังเพิ่งปลูกนะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปเรื่อยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่บ้านหมากม่วงกันนะฮะ
خيالي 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 خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. أنا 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 صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غيرك انت في خيالي. صاحي نايم وانت على بالي، ما في اي أحد ثاني غير. ما في أحد داري باللي بيننا we keep it on the low like we got the key. We can FaceTime, I can show you things. مستنية اليوم اللي تقول لا لا تناديني سيمبا وانتي نالا، ما تبي تكفي للمكالمة، تبغي غيري أنا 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 أنا. خيالي.